ได้ปฏิโจ มาเห็นนะเห็นทางเดียวนะ หางเดียวจบแล้วนั่นน่ะ มันเป็นที่โฟอ่ะ โอ้โห ก่อนเนี่ยต้น ไปสั่งแล้วไปไปส่งเข้า เอายืมโทรศัพท์เข้าแม่มึงมา
เนี่ยของ เออ
เดี๋ยวจะเอาแม่โคมาตั้งซิปแล้วมายืน พ่นทำนะต้นน้อยๆพ่นทำนะตัวเนาะ ก็ไปเข้าห้องน้ำกันเนอะ เดี๋ยวถามท่านหนึ่ง
<laughs> โอเคขอบคุณเจ้านะครับ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะเดี๋ยวฟังแป้งเตี้ยอ่าก่อนเข้าห้องน้ำแนะนำจื่อหน่อยละจื่ออย่างครับ
สื่อนันนภัสยาวิชัยเจ้า
จื่อเล่นแล้วครับ
นุกค่ะ
อ่าน้องนุกนะครับ
เจ้า
เป็นแม่ยิงนะแต่ขับรถ รถเกรเดอร์เอ้ยรถอย่างก็รถแทรกเตอร์
แท็กเตอร์ เจ้า
สุดยอดครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอรบกวนหน่อยนะครับผมอ่าน้องนุกเนาะ
เจ้า นางนุกเจ้า
น้องนุกโอเคครับผมขอบคุณครับนะ
เจ้า
ครับผมได้มาประสานงานกับ หัวหน้าโอครับ ช่างขาวครับของกรมชลประทานในเรื่องของการ ขนก่อไข่ครับตอนนี้การถมดินของกรมชลก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่ที่ใกล้กับก่อไข่ที่เขาลิดกิ่งไว้แล้วนะฮะแล้วก็วันนี้ผมก็ได้ประสานงานกับอันช่างโอนะครับว่าอยากจะขอความอนุเคราะห์ ทีมงานของช่างขาวนะครับที่เป็นโฟร์แมนคุมงานอยู่เนี่ย ช่วยลำเลียงไปตีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายเฮาเต้ยนะฮะ และนี่ครับ น้องนุกนะฮะก็เดี๋ยวจะทำหน้าที่ครับรถ นี่ครับแท็กเตอร์กันนี่ ดันดินมา ไว้สำหรับรถสิบล้อเข้าไปใกล้ก่อไข่แล้วก็ ใจแมคโฮตักนะครับ อันนี้ น้องเจ๊อย่างก็เนี่ย น้องต้นนะครับอ่า ก็ดูแลในเรื่องของการ ขนดินเหมือนกันเนาะอ่าเดี๋ยวรบกวนหน่อยนะครับอ่า เราก็ต้องมาดูยังใกล้ชิดหน่อยเพราะตอนนี้แหมน้อยเดียวก็จะโดนถมแล้วนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ครับ ก่อไข่กลุ่มนี่รอดแล้วครับ เขาจะเอาไปอนุบาลตีเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายเพื่อให้มันฟื้น แล้วก็จะได้นำมา หาพื้นที่ ปลูกลงไปใหม่ในพื้นที่ใหม่ของหนองเลงทรายเขานะครับ นี่ฮะตอนนี้ดินมันแจะเป็นน้ำอยู่ครับลดลงยากนะครับต้องปรับดิน อ่า ขอบคุณน้องต้นนะครับอ่า ก็ อัปเดตความคืบหน้าครับก็โครงการวิจัยไคร้น้ำของเขาก็ในใน ต้นไคร้หมู่นี้ก็จะถูกถมแล้วเขาก็เลย ใจ การขุดไปทำการวิจัยเพื่อขยายเพิ่มนะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเหมือนเป็นการปลูกป่าไปในตัวครับเพราะว่า ต้นไข่ก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาไข่ปลาน้ำ ปลาผู้น้ำจืดนะฮะก็เป็นปลาชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายครับเป็นที่ว่างกายของปลานะฮะ อาศัยของนกนะฮะแล้วก็ ไอ พวก พืช สัตว์ต่างๆก็ใช้เป็นอาหารกินหากกินไว้นะฮะ ระบบนิเวศก็ยังคงอยู่ครับตอนนี้ ผมก็มาอัปเดต ติดตามงาน ยังใกล้ชิดสักน้อยนะฮะเพราะตอนนี้งานมันเริ่มใกล้เข้ามา ในเรื่องของการ ถมในพื้นที่ป่าไข่แล้วนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ครับอย่างน้อยก็จะเป็นกองดินสูง แล้วก็ คันถนนก็จะเริ่มขยับขึ้นมาครับ ตัดผ่านห้องตรงนี้ครับเนี่ยตรงธงสีเหลืองสีน้ำเงินตรงนี้ก็จะเป็น ถนนรอบเกาะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเขตน้ำตื้นครับกองดินกองนั่นที่อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นการขุดถมขึ้นมาทางที่เป็นเกาะดิน แล้วก็ตะวาที่ผมไป ลิดก่อไข่ไว้ก็จะเป็นจุดฝั่งนู้นครับ มีแหมจุดหนึ่งที่เป็นก่อไข่ ที่กำลังมีการขุดเขตน้ำตื้นลามเกือบจะไปถึงแล้วเดี๋ยววันนี้ผม ต้องไปลิด ก่อไข่เพิ่มนะฮะแล้วก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะ มาดูเหมือนกันครับตอนนี้ประสานกับช่างขาวไว้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอย ติดตามกันต่อไปนะฮะว่าโครงการวิจัยไข่น้ำของเขา มีกำลังใจกันด้วยครับสำหรับที่นี้สวัสดีครับ